นี่คือคราบตะกอนคราบสกปรกในเครื่องซักผ้าที่ถูกผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ล้างออกมาใครว่าเครื่องซักผ้าที่เราใช้มันสะอาดแล้วไม่มีคราบสกปรกต้องมาลองคิดใหม่แล้วครับเพราะว่ามันจะซ่อนอยู่ตามรูที่เรามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะใช้ผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ใส่ลงไปในเครื่องแล้วมาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าใครที่ใช้ครั้งแรกให้ใส่ลงไปสามซองเลยครับโดยลักษณะผงของมันจะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆซึ่งเราสามารถจับได้ไม่กัดมือและไม่กัดเครื่องซักผ้าพอใส่ผงลงไปในถังแล้วก็ให้ใส่น้ำลงไปสั่งให้เครื่องซักผ้าซักปั่นธรรมดาสักห้านาทีพอเครื่องซักปั่นเสร็จมันก็จะมีฟองและคราบตะกอนที่มันหลุดออกมาบ้างทีนี้ก็ปล่อยแช่ทิ้งไว้สักห้าชั่วโมงแล้วมาเปิดดูอีกทีก็จะเห็นคราบตะกอนคราบสกปรกเต็มเครื่องเลยครับซึ่งผงล้างเครื่องซักผ้า seaways มันจะดูดจับพวกคราบสกปรกออกมาแล้วลอยขึ้นมาบนน้ำอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับที่เหลือเราก็ตักคราบที่มันลอยอยู่เอาออกไปทิ้งแล้วก็ปล่อยน้ำในเครื่องซักผ้าส่วนคราบที่มันติดอยู่ตามเครื่องเราก็เช็ดทำความสะอาดได้ทำแค่นี้เครื่องซักผ้าของเราก็สะอาดขึ้นแล้วครับถ้าใครที่ไม่อยากเสียเงินจ้างช่างหรือถอดเครื่องซักผ้าออกมาล้างเองใช้แค่ผงล้างเครื่องซักผ้า seaways แบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลยครับวิธีใช้ผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ใช้งานยังไงซึ่งผงล้างเครื่องซักผ้าแบบนี้มันสามารถเอามาใช้ได้กับเครื่องซักผ้าทุกรุ่นวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆอย่างแรกให้เปิดน้ำใส่ถังเครื่องซักผ้าใส่น้ำให้เกือบเต็มถังเลยครับแล้วก็ใส่ผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ลงไปซึ่งถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้ให้ใส่ลงไปสามซองแต่ถ้าใครเคยใช้แล้วให้ใช้หนึ่งหรือสองซองใช้เดือนละครั้งพอใส่ผงล้างเครื่องซักผ้าลงไปเราก็มาสั่งให้เครื่องซักผ้าปั่นทำงานห้านาทีพอเครื่องปั่นเสร็จมันก็จะเป็นฟองแบบนี้แล้วให้เราแช่ทิ้งไว้ ห้าถึงหก ชั่วโมงหรือจะแช่ข้ามคืนไว้ก็ได้พอแช่ทิ้งไว้จนครบเวลาถ้าเป็นเครื่องซักผ้าเก่ามันจะมีตะกอนลอยขึ้นมาแต่เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ผมเพิ่งซื้อมาใหม่มันก็เลยไม่เปื้อนไม่มีคราบตะกอนแต่ถ้าเป็นเครื่องซักผ้าเก่าๆคราบมันจะลอยขึ้นมาเยอะแบบนี้เลยครับพวกคราบที่มันลอยอยู่เราก็ตักไปทิ้งตักเท่าที่เราจะตักได้แล้วก็ปล่อยน้ำในเครื่องออกส่วนคราบที่มันติดอยู่ก้นถังเราก็หาผ้าหรือทิชชู่มาเช็ดทำความสะอาดจากนั้นก็ให้ล้างน้ำอีกรอบทำแค่นี้เครื่องซักผ้าของเราก็สะอาดแล้วครับและนี่ก็เป็นวิธีการใช้ผงล้างเครื่องซักผ้า seaways มันใช้งานได้ไม่ยากเลย ข้อดีข้อเสียผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ก่อนตัดสินใจซื้อข้อดีข้อแรกผงล้างเครื่องซักผ้าช่วยทำความสะอาดได้จริงข้อดีข้อสองใช้งานได้ไม่กัดมือและไม่ทำลายเครื่องซักผ้าข้อดีข้อสามใช้งานง่ายไม่ต้องถอดเครื่องซักผ้ามาล้างข้อดีข้อสี่ราคาเบาๆคุ้มค่ากับราคาส่วนในเรื่องข้อเสียเวลาใช้งานต้องรอนานไม่เหมาะกับคนใจร้อนและนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสียของผงล้างเครื่องซักผ้า seaways ส่วนพิกัดผงล้างเครื่องซักผ้า seaways กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์